มหาปลัยวัยรุ่นเหอมอย
ที่ไม่รู้จักเวลาหลับเวลานอน ชอบนัดประชุมกันนอกสถานที่
ไม่ว่าจะโชว์กายกรรมขี่มอเตอร์ไซค์ล้อเดียว
หรือว่าลอบตัด บางทีก็เต้นโยกโยกบน barrier
เต้นธรรมดาโลกมันไม่จำ
แต่สิ่งที่ผมเจอบ่อยที่สุด น่าจะเป็นการเมาส์มอยแหกปากเสียงดังโคตรลั่น เสียงโคตรแหลม
ครั้งเดียวผมพอทน มาทุกอาทิตย์ผมพอเลย
บ้านในหมู่บ้านนี้ก็มีเป็นร้อยกว่าหลัง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมบ้านผมแม่งดวงซวยอยู่คนเดียว
มาแต่ละทีในขณะที่ผมนอนฝันเปียกยังต้องตื่นมาฟังด้วยเลยว่าเขาพูดอะไรกัน
สู้อีหยังกันฮะ
มาบ่อยเกินผมเลยต้องเก็บตังค์ซื้อกล้องวงจรปิด
เพื่อบันทึกเหตุการณ์
แต่ก็ดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่คอนเทนต์วิ่งเข้าหาพอดี
บวกกับกูก็นอนไม่หลับเพราะพวกมึงนี่แหละ
จะแหกปากอะไรเจ้าๆอะไรนักหนาวะเปิดกล้องวงจรปิดเพื่อมาสอดแนมดู
ผมเลย
พร้อมกับเปิดไฟเพื่อส่งสัญญาณ
กูเบิ่งสูอยู่เด้อสูเฮ็ดหยัง
แต่ก็รู้สึกเหมือนว่าจะยังเฉยๆแม่งมีแต่หน้ามึนๆ
เฉย
ผมก็ฝืนแหกขี้ตาดูสัก10 นาทีถึง 20 นาที ก็ดูเหมือนว่าเอาไปเอามาจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ก็ไม่รู้ว่าบักสองตัวนี้มันมาแต่ไสจู่ๆมันขับมอเตอร์ไซค์มาซนถังขยะผม ผมนี่โคตรสงสารถังขยะเลย เลยจัดเสียงเพลงไซเรนให้ไปหนึ่งที เสียงไซเรนโคตรอย่างลั่น
มึงไม่หนีกูก็ไม่หยุดเหมือนกัน
เปิดปุ๊บก็ดูเหมือนจะยังเอ๋ออยู่ ผมเปิดเสียงไซเรนไว้2 นาทีถึงจะหายไปหมดฝูง ก็แตกกระจายหนีกันไปคนละทิศคนละทาง ผมนี่โคตรหลุดเลยหัวเราะอยู่คนเดียวตอนเที่ยงคืน
ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็รู้สึกว่าผมจะได้นอนแบบเต็มที่มากเลย ไม่มีวัยรุ่นเหอมอยมาแหกปากอยู่หน้าบ้านเพราะมาแต่ละทีกูแทบนอนไม่หลับ